มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ เชือกมันนะครับ ลุ้นกันเลยครับผมจะเป็นปลาอะไรนะครับ ก็จะยกแค่หลังเดียวนะครับผม หลังเดียวนะครับ มีหรือเปล่าแล้วครับ หรือว่ามันหลอก โอ้ปลา สวัสดีครับผม ครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันต่อนะครับผม ครับวันนี้ผมจะพามากู้ลอบดักปลานะครับ ที่ว่าผมได้ใส่ไว้หมายปลานิลนะครับ พอดี เมื่อเช้านะครับ ผมเอา ที่ดักกุ้งนะครับ มุ้งดักกุ้งนะครับ มาดักพอดีมีลูกค้าสั่งนะครับ ก็เลยเอา มุ้งดักกุ้งมาดัก10หลังนะครับ แล้วก็ ดักตรงที่ว่าผมได้ใส่ลอบดักปลาไว้นะครับ ก็เห็นมันดิ้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นกันนะครับ ว่าปลาอะไรนะครับ ผมไปลุ้นกันเลยครับผม ครับก็ก่อนจะไป ลุ้น ลอบกันนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันก่อนนะครับ ดีครับ หมายนี้นะครับที่ว่า ผมพาออกมา ดักกุ้งนะครับ มีช่วงนี้ก็ลูกค้าอยากกินกุ้งนะครับ ก็เลยสั่งกุ้งนะครับ ผมก็เลยต้องออกมาดัก ให้นะครับ แต่ว่า ไม่ทราบว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ การดักกุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นลอบกันนะครับ ก็จะยกแค่หนึ่งหลังนะครับ เพราะว่าเห็นมันดิ้นอยู่นะครับ แต่ไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ ปลานิลหรือว่าปลาช่อนนะครับ เพราะว่าหมายนี้ ปลานิลเยอะนะครับ ผม นี่ครับ ก็ลอบก่อนนะครับ ใส่ไว้ที่ใต้ ริมฝั่งริมนะครับ ที่ใต้ต้นไม้นะครับ ฝั่งกับถนนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราก็ลงไปยกกันเลยครับผมจะเป็นปลาอะไรครับ เดี๋ยวต้องขับรถไปนะครับ ไปเลยครับผม ย้อนสอนไปเลยครับไม่มีรถ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับผม เห็นผมมาใส่ มุ้งดักกุ้งนะครับเห็นมันดิ้นอยู่นะครับ ได้ยินดิ้นอยู่ในลอบนะครับ นี่ครับ ลอบนะครับ หลังนี้นะครับ ตัวดีนะครับผมเอามุ้ง มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ เชือกมันนะครับ ไปลุ้นกันเลยครับผมจะเป็นปลาอะไรนะครับ ก็จะยกแค่หลังเดียวนะครับผม เพราะว่ารอบหลังอื่นๆก็ เพิ่งยกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับ ลุ้นหลังนี้ก่อนนะครับ หลังเดียวนะครับ มีหรือเปล่าแล้วครับ หรือว่ามันหลอก โอ้ปลานิลครับผมนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลยครับปลานิล ได้ทำราดพริกเลยครับตัวนี้ครับ น่าจะประมาณเกือบครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ครับผม หรือว่าครึ่งกิโลกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับผม อันนี้ปากลอบนะครับส่วนนู้นท้ายลอบนะครับ หันเข้าไปข้างในป่านะครับปากลอบก็คือหันออกมาข้างนอกนะครับ ก็มาดู ผลงานกันนะครับที่ว่าได้นะครับ เห็นดิ้นดิ้นอยู่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับกับข้าวครับผมนี่ครับปลานิลครับ ครับ ไฟฝ่ามือเลยครับ พอได้ ทอดนะครับหรือว่าราดพริกนะครับ ครับปลานิลนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับผมหนึ่งตัวก็พอได้กินแล้วครับผม มันๆเลยครับ ครับก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันก่อนนะครับผม กับการ มาดูลอบดักปลานะครับ ที่ว่าผม มาดักกุ้งเมื่อตอนเช้านะครับ แล้วก็เห็นมันดิ้นดิ้นอยู่นะครับ ก็ลองเอามายกมาลุ้นดูนะครับ ตกลงว่าก็เป็นปลานิลนะครับผม ครับ ก็ลากันก่อนครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผมครับ ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ โอ้ย ทางก็โอ้โหน้ำนะครับ ทางเข้านะครับผม นี่ครับน้ำเล็บยิวนะครับน้ำเล็บ ครับต้นนี้นะครับต้นน้ำนะครับ